เดินไปเดินมาตรงนี้แหละ หมดเวลาพอดี <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาทำทันสมัยเนาะ เอ่อ แบบรวมมิตรอะไรอย่างเงี้ย เป็น เอ็ม เค นะ นี่เจ็ดสิบบาทเองเนี่ย กินคนเดียวมื้อ มื้อละเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย หกสิบเก้าบาทใช่ไหม ก็แบบเออเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาทำดีเนาะพี่พรดูดิ แม่หวานแม่หวานสวัสดีค่ะ นี่ ซื้อไปทำนินทาท่านเหมือนยังไม่ตื่น ช่วงนี้เขายังไม่ตื่น สวัสดีนะคะเอ่อบ้านเมียน้อยนะคะ สวัสดีคุณ คุณทิมชาแนลนะคะเนาะ วันนี้พามาเซเว่นนะคะ มาหาของกินเพราะว่าเสบียงหมด <laughs> แม่หวานต้องออกจากรูค่ะ ต้องออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าของกินหมดเลย แต่เป็นคนแบบชอบกินอันนี้นะ มันมันอร่อยดีนะ กินเป็นคำคำอืมตะกร้ายังไม่ได้ถือนะแต่แบบเดินมาเดินมาส่อง แบบแบบนี้ก็อร่อยนะ พี่พร แบบนี้ก็อร่อยนะ จ้าสวัสดีค่ะ เมื่อนี้เสบียงเฮาเบิดเฮามาหาแนวกิน เฮาเบิ่งเธอเฮ็ดแกงมัสมั่นแล้วเฮาก็กินบ่เป็นดอกเฮาหั้งเบิ่งแหนเดี๋ยวพี่ชายพี่ชายสวัสดีค่ะ นี่ ถ้าพี่เก๋มาเด้อเฮาเฮาสิ <laughs> เสียปูเสียปูเพิ่นว่าพี่เก๋ตักข้าวหมดไปละยี่สิบนาทีว่าซั่นว่าตักข้าวใส่ถ้วยนะ <laughs> พี่เก๋พี่เก๋เสียปูว่า กำลังเลือกดูอยู่ว่าจะเอาแบบไหน แต่ว่ามันชอบกินไข่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อร่อยดีนะสาหร่ายสาหร่ายไข่กุ้ง อยากกินไส้กรอกอ่ะ เหมือนพี่เก๋เขาทำเอ่ออันใหญ่ๆแล้วก็หั่นทอดอะไรแบบเนี้ยอืมมันมีแต่อันเล็กๆ มันมีแต่แบบ ซี พี อะไรแบบเนี้ย มันอันเล็กนะแต่ของของแม่หวานกับของพี่เก๋นะอันใหญ่กว่านี้นะพี่ดามัสมั่นกรอบไม้อ่าพี่ชายก็ทักทายเสียปุ๊นะคะ แล้วก็ทักทายแม่หวานทักทายทุกคนเลย พี่ชายวันนี้สั่งกาแฟสดนะคะ <laughs> ไม่กินโบราณนะคะ วันนี้กินกาแฟสดนะคะ <laughs> ทานหรือยัง ถ้าไม่ทานก็มานะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเลี้ยงนะคะพี่ชาย ว้าวพี่ชายมีคนชงกาแฟให้กินแล้วนี่นา ขอบคุณนะคะ บ้านเมียน้อย อ่า บ้านคนเมืองซาเกตเนาะ อันนี้ อันนี้เวฟก็อร่อยนะ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่ว่าคือเราเป็นคนแบบชอบกินอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม ร่อยจังโฮ่ ดาบอก ดาบอก วันนี้เขาจะพาเข้าเมืองเหรอ วันนี้เขาไม่เข้าป่าแล้วใช่ไหมดา เออ เราแอบได้ยินคนคุยกันว่า อืม วันนี้ไม่เข้าเมืองแล้วอะไรเงี้ย เอ้ย วันนี้ไม่เข้าป่าแล้ว จะเข้าเมืองแล้วอะไรแบบนี้นะ อยากกินอะไรหวานๆ วาย อันนี้ก็น่าอร่อยนะ แต่ช่วงนี้เราค่อนข้างไดเอทอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> กินข้าววันละมื้อ คือเตรียมงานไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ทำแบบ อืม เสบียงเราหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย ต้องออกมาแล้วอะไรเงี้ย ต้องออกมาหากินแล้ว <laughs> ไม่ได้ออกจากบ้านเป็นอาทิตย์เลยดา ก็เออว่าไม่ออกก็ออกวันนั้นแหละที่ออกมาส่งของแค่นั้นแหละ ก็ยังไม่ได้ออกมาอีกเลย เนี่ยเพิ่งจะออกมาเนี่ยนะ จะรอดูเขาเข้าเมืองกันเนาะ เธอ เธอไปดูหรือยังผีไส้เดือน สองนาที นี่ก็วิ่งผ่าน ผีไส้เดือนแบบว่ามาร้องไห้ตาแดงๆอะไรเงี้ย เออดาเธอดูหรือยัง ถ้าไม่ดูรีบดูนะ ล้านวิวนะคะ เขาบอกว่ามีประวัติ เออ เราแอบฟังเขาคุยกันบ้านหมื่น มันมีประวัตินะผีไส้เดือนอะไรแบบนี้ เออ ที่ยืนจ้องอยู่ตรงนี้คือแบบอยากกินเค้ก <laughs>